สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับเนาะกับผมแรกนี้เฮาก็มาพบมาพ้อกันหลังจากหวยลาวพัฒนาออกไปแล้ว เฮาก็มาสรุปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าเลขสิตรงกับเลขที่ผมชมบ่ครับผมคลิปนี้เป็นคลิปของ สูตรครอบจักรวาลได้อพี่น้องเด้อสูตรดั้งเดิมของเฮาหนุ่มโศกได้หยิบเอามามื้อนี้มาลงให้พ่อพี่น้องเป็นลางสังหรณ์ใจนะว่าสิแตกเนาะก็แตกอีหลีพี่น้องงวดที่แล้วเข้าเก้าสามกับไอ้ อิหยังล่ะ เข้าเก้าสามกับอิหยังผมจำบ่ได้กับหนึ่งแปดเนาะเก้าสามหนึ่งแปด งวดนี้ก็ให้มา วิ่งรูด หนึ่งแปดเก้าเข้าตัวเด่นสุดได้อพี่น้องเด้อมันออกเก้าแปดแปดเก้าเนาะมันออกเก้ามันออกเก้าสี่เก้าแปดเนาะเก้าสี่เก้าแปดเข้าตัวเด่นสุดพี่น้องนี่เด่นสุดบ่วงให้แปดเก้าเก้าแปดผู้ใดบ่ถือก็จักสิว่าจั่งใดเด้อพี่น้องเด้อ บ่ถือก็จักสิว่าจั่งใด ชุดจับคู่ตัวเจาะบ่มีเก้าแปดเนาะพี่น้องเนาะเก้ามีแต่เก้าสามเก้าสี่บ่มีเมื่อเข้าสามตัวตรงตัดเล่นก็เข้าแปดเก้าเก้าแปดนี่ ตัดเล่นเป็นสองตัวสามตัวในตารางก็ได้เนาะได้เหมือนกัน นี่คือเก้าแปดชุด สูตรครอบจักรวาลเด้อสูตรดั้งเดิม สูตรที่ปู่ให้มาเรียนร่ำเรียนวิชาของปู่สูตรแรกเลยก็สูตรนี้แหละ ที่ผมไปเรียนครั้งแรกเนาะ กับปู่ฤาษีกับพระอาจารย์เนาะอยู่ในป่าใหญ่ ป่าลึกในถ้ำนั่นแหละไปเรียนมาเนาะ ยังยังเดินยังเดินดีเหมือนเดิมเนาะยังเดินดียังไปต่อได้สูตรนี้ยังไปต่อได้เหมือนเดิม ไม่ทิ้งแล้วล่ะเพราะว่ามันเข้าตลอดเลย เข้าตลอดเลยสูตรสูตรครอบจักรวาลเข้าเหมือนเดิมเพราะว่าผมไม่ได้เอามาลงหลาย หลายเดือนหลายปีแล้วลืมไปแล้วปีที่แล้วก็เกือบจะไม่ได้ลงเลยปีปีหกเจ็ดไม่เกือบจะไม่ได้ลงทั้งปีเลย ก็มาเข้าเหมือนเดิมเนาะนี่ เด่นสุดนี่ ผมจะทำวงเล็บให้หนึ่งแปดหนึ่งเก้าแล้วก็แปดเก้านี่เข้าแปดเก้าตรงๆเลยเนาะเข้าแปดแปดเก้าตรงๆเลย มันออกเก้าสี่เก้าแปดเนาะลาวพัฒนาของเรา ปังมากเลยนะทุกคน ปังสุดๆเลย ใครไม่ปังผมปังใครไม่เด้งผมเด้งเนาะใครไม่แตกผมแตกใครไม่ได้หนุ่มโชคได้ ได้บ่ได้ก็เป็นผู้เฮ็ดสูตรเองนะพี่น้องเนาะเป็นผู้เฮ็ดสูตรมันต้องได้อยู่แล้วล่ะเพราะฉะนั้น มาตามผู้ใดบ่ตามบ่ได้บ่เด้งมาตามหนุ่มโชคได้อพี่น้องเด้อ เฮาเอาบเอาเงินบ่ได้เอาใบบักขามซื้อเนาะ มีแต่โอนไปให้เขาพี่น้องเนาะ วงให้เน้นให้นี่เน้นแปดเลยล่ะนี่เน้นแปด เก้าก็มาด้วยวิ่งรูดเข้าเพิ่งแปดทั้งเก้าเนาะ อันนี้ก็เข้าเก้าแปดแปดเก้าตรงๆเลยป้าพี่น้อง บ่ธรรมดาเด้อหนุ่มโชคนี่ สุดเสาห้ายิ่งเข้าไปใหญ่เลย เสาห้าเล่นง่ายง่ายเล่นง่ายมากเลยเสาห้าก็วงให้ด้วยนะแปดเก้าเข้าแปดผมก็วงให้เหมือนกันนะเสาห้าก็สุดเสาห้าก็ก็เน้นให้วงให้เหมือนกัน เก้าแปดแปดเก้าเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูสูตรเสาห้าเนาะ สูตรนี้สูตรครอบจักรวาลผ่านไปแล้วแล้วก็สูตรไอ สูตรอะไรล่ะเมื่อกี้ เมื่อกี้เอาสูตรอะไรมาลงเนาะสูตรสูตรชุดเต็มเนาะเอาชุดเต็มลงแล้วก็อันนี้เป็นสูตร สูตรครอบจักรวาลแตกแปดเก้าตรงๆเนาะแปดเก้าเก้าแปดเข้าจังๆเลยนี่หนึ่งสองสามถ้าเราจะเล่นเด่นสุดก็เล่นแค่สามหางนี้เนาะเด่นสุดมันเป็นเด่นสุดอยู่แล้วคำว่าเด่นสุดเนาะเอาหยิบยื่นมาเล่นนี่แปด เก้าเก้าแปดก็เข้าจังๆเลยพี่น้อง โอเคครับผมพอกันต่อไปเป็น คลิปของสูตรของไอ้เสาหานะพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีมื้ออื่นรับทรัพย์ ปังๆนะพี่น้องเนาะโอเคครับผมสำหรับคืนนี้สวัสดีครับ